สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่างสันจาก เอ็น เอส Music นะครับผม ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาลงคลิป YouTube เลยครับเนื่องจากจัดชุดส่งทุกวันเลยครับเกือบทุกวันนะไม่ใช่ทุกวันนะ เกือบทุกวันเลย เป็นชุดแบบที่ลูกค้ามีตู้ลำโพงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ลองเสียงก่อนส่งนะครับแหลกนี้นะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ผมใช้งานเองนั่นแหละแต่ผมเอามาลองเครื่องให้ลูกค้านะครับผมตั้งไว้นะครับ ตั้งลองเครื่องนะครับ ต่อเบสแค่สี่ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับชุดนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน ตัวนี้จะเป็นสองคูณสอง นะครับสองคูณสองก็คือตู้เบสสองใบกลางแหลมสองใบอนาคตเพิ่มเป็นสี่คูณสี่ได้นะครับ มิกเซอร์ เอช อาร์ เอ็กซ์ สิบ หนึ่งตัวนะครับพร้อม rack สามฝานะครับเพื่อที่ให้ใช้งานง่ายนะครับข้างในผมต่อให้หมดแล้วนะครับปลั๊กไฟแบบเป็น step นะครับ step แบบไหนเดี๋ยวผมปิดนะครับ ปิดเป็น step นะครับนี่ ปิดเป็น step นะครับผม ประมาณนี้ปลั๊กไฟ step เขาเรียกว่าปลั๊กไฟแบบ sequence นะครับผมรุ่น เอส คิว แปดศูนย์สอง นะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับผมมีวนดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมเปิดปุ๊บ จะเปิดเป็น step นะครับมิกเซอร์นะ แล้วก็มา processor ไมค์ amp ประมาณนี้ นี่เลยครับแล้วรอ processor โหลดก็สามารถเปิดเพลงได้เลยนะครับ เราบลูทูธจับครับ อันนี้เอาไปใช้กับชุดสองคูณสองนะครับ อ่า ตัวนี้มีตู้ด้วยนะ เบสสองใบออเดอร์หกแล้วก็กลางแบบตู้ เอ บี เอส นะครับ ตู้พลาสติก เอ บี เอส เป็นตู้ Dexcon อี วี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ นะ อนาคตเพิ่มเป็น สี่คูณสี่ ได้นะครับผม อันนี้ก็ช่างหนึ่งกำลังใส่อยู่อีกหนึ่ง rack นะครับ อันนี้ส่งที่ อันนี้ส่งที่กาญจนบุรีครับ รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับจำไม่ได้แล้วต้องหัวหน้ากระทรวงการคลังเขารู้นะครับ เพราะเขาเป็นคนทำเสนอราคา อันนี้อีกหนึ่ง rack นะครับ ขอดูหน่อยช่างหนึ่ง กำลังใส่อยู่นะครับ อันนี้ส่งที่ ไม่ใช่ดิชลบุรีนะ สเปคที่เสนอให้เขาไปก็จะเป็นปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับ ตัวนี้เสนอราคาไปนานมากแล้วนะครับผมเลยเป็น เอ็น ที เอส ลูกค้าเพิ่งสรุปนะครับ เนื่องจากเป็นโครงการหลวงโครงการรัฐนะครับ แล้วก็งบโครงการรัฐอ่ะผมก็จะประกอบให้แบบใช้งานให้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่าคนใช้งานมีเยอะนะครับ หลายคน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้หมดเลยนะ เล่นหน้า mix อย่างเดียวนะ ใช้ mix เป็นก็เปิดเพลงดังนะครับ นี่เลยนะไมโครเทคนะครับ พี เอช หนึ่งหมื่น นะ พี เอช หกพัน นะลิ้นชักใส่ไมค์นะครับลิ้นชักใส่ไมค์ processor PLD สองหก นะครับ ไมค์ลอยตองเจ็ดนะครับ เอ็น ที เอส นะ อันนี้เป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับ นี่เลยนะ จัดส่งบ่อยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็ไมโครเทคเหมือนเดิมนะครับ ขับกลางก็ พี เอช หกพัน นะครับ ขับเบสก็ พี เอช หนึ่งหมื่น นะครับผม นี่ โอ้ยขาดนะครับ ประมาณนี้นะ frame rate กล้อง frame rate กล้อง drop นะครับ เพราะว่ากล้องมัน frame rate อัตโนมัติ auto frame rate เวลาไม่มีแสงสว่างภาพจะกระตุกนะครับ นี่เลยเพราะอันนี้ อันนี้ลองก่อนที่จะแพ็คส่งนะครับ
อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์สู่กลางจวนยมนานรวมกระแสทางประสานใจคนที่คนอีสานถิ่นฐานไกล
โอเค เมื่อสักครู่นี้ก็ถ่ายวิธีการใช้งานมิกเซอร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาคลิปนี้ลงก่อนละกันนะครับ เพื่อที่จะเล่าให้ลูกค้าฟังว่า เล่าให้ผู้ที่ติดตามฟังว่า วิดีโอผมไม่มีเวลาทำเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องช่วยทีมงานนะ อันนี้ก็ ทีมงานก็เพิ่งกักตัวนะครับ โควิดสิบเก้านะครับ เป็นกันทั้งบ้านเลยนะครับผม ก็เพิ่งหายนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานนะครับ ก็ทำให้งานช้านะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับ ฝากให้ลูกค้าดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดนะโควิดสิบเก้ามันเยอะนะครับผม แถวบ้านผมก็รอบบ้านเลยนะครับ ผมก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ เนื่องด้วยภรรยาผมก็ตั้งครรภ์นะ ผมมีลูกแฝดนะครับ ไปอุลตราซาวด์เมื่อวานนะ อัลตราซาวด์เมื่อวานได้ลูกแฝดนะ ค่อยว่ากันมันไม่เกี่ยวกับวิดีโอ <laughs> เรื่องลูกแฝดก็ลูกแฝดไปนะภรรยาผมก็ทำงานไม่ได้นะครับผมเนื่องด้วย กำลังตั้งครรภ์นะครับก็พยายามจะให้ดูแลตัวเองนะครับไม่อยากให้ทำงานหนักผมก็เลยทำกันอยู่เนี่ยสองสามคนนะครับผม มันก็เลยทำให้งาน วิดีโอที่จะลง YouTube มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เล่าให้ฟังว่า อาจจะไม่ค่อยมีวิดีโอลงบ่อยนะอาจจะ ห่างหายสักแต่ อาจจะห่างหายบ้างนะครับ สี่ห้า วันอาจจะลงสักคลิปนึงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากดูแลด้วยนะครับสำหรับ เรื่องโรคระบาดนะครับก็ดูแลตัวเองพยายามอย่าออกไปไหนนะครับเพราะว่าคนข้างนอกเขาเป็นกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่คนที่อยู่ในบ้านที่ไม่เป็นนะครับผม พยายามอย่าออกไปไหนผมก็ไม่ไม่ออกไปไหนนะส่งของผมก็ให้รถขนส่งมารับเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้านะครับ เพื่อป้องกันนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจกันไปนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ